รับขบวนสองห้าเก้านะครับ
ครับขบวน
ธนบุรีน้ำตกนะครับ
สองเก้าอำเภอบุรีน้ำตกนะครับ
วันนี้ครับสองห้าแปดนะครับ ราชานะครับ
สองแปดล้าน
แปดสิบนาทีนะครับ วันนี้ สอง สองห้าแปดครับ ก็จะตามหลังสองห้าเก้านะครับ ตอนนี้สองห้าเก้ามาก่อนนะครับ
ที่เราดรทิพย์อะใช่ครับมาครับ จากอ่างทอง
เป็นอันต้อมครับ มาปีดมาแล้ว ครับมาแล้ว แล้วครับมาครับ เปิดไฟมาครับ ครับเร่งควันมาครับ ดูหมายเลขกันครับ เป็นเครื่องพิวสติ๊กแน่นอนครับ เครื่องเดิมนับมาแล้ว ควันดำ
แคทนะครับ
ครับ สี่สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ
สี่สี่ศูนย์เจ็ดครับ
ไปรับรถจากพาหุ
สองหัวครับวันนี้สองหัว
ไปกับ สี่สองศูนย์สี่ครับ เรียบร้อยครับพันต้อมสองหัวนะครับ
สองเก้าธนบุรี
สี่สี่ศูนย์เจ็ดกับ สี่สองศูนย์สี่ครับ